น้ำใต้คอ ท้องอยากมาวงการ บางวันบืดบุญถนนมันมืดแปดด้าน เก็บใจเรียกร้องความสงสารล้มล้มคุกคานผ่านมาได้พร้อมแฟนยังฟังให้ความเมตตาของแฟนมอบชีวิตให้ไป ยังฟังให้ความเมตตาของแฟนมอบชีวิตให้ไม่ขึ้นติดงองยานที่ส่วนต่อมา ภาวะใจแม่นบ่ดังของป่าขอไปอยู่ตรงในใจหักผมไปนานนาน
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเด้อ
แม่นบ่ได้ ก็บุญแล้ว หากถึงมือน้องหน่อยครับผมครับหากหมูตัวใช่หน่อยแต่ให้หักโดดๆนะครับเด้อ ขอบคุณครับ มีความสุขหลายๆครับผมครับ ให้มายี่สิบบาท ให้กลับขึ้นไปครับผมครับ จากสามจากยี่สิบหมื่นครับ ชีวิตเราเศร้าระทมอกเธอ ทุกวันคืนไม่มีวันจะเดือดหายเมียที่รักของพี่มากลำกลายสุดเสียดายไม่ชอบชอบภัย ใจเอ้ยใจของเจ้าช่างแปลกดี พี่เคยเตือนเจ้าแล้วจำได้ไหม ว่าคนดีของพี่อย่าเปลี่ยนใจ ก่อนพี่ไปซาอุดิอาระเบียเสียใจดีเมียโตเป็นเมียเพื่อนเสียดายเอิ้นให้เจ้าพอได้ส่งมาบอกแล้วนะให้เจ้าตายเป็นทั้งนางสาวชายมาใจเอิ้นให้เขาใส่เขาเอาเงินแล้วยังเอาเมียของพี่นั่นนี่ดีที่น้องเอาเมียไผ่สร้างเป็น เอรุนเป็นขนมเรื่องเมียมาสร้างมาตายซ้ำสา เพราะหากิน
สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับผมวันนี้
ผู้หญิง
อ่า กำลังสี สวยๆ <laughs> ขึ้นมาแล้วกำลังสี
เย
อ่าพาลูกสาวนะครับ
สู้เขาผู้สาวครับผมครับ
ฝึกเดินสนามครับพี่น้องครับผมฝากกับพี่น้องไว้ทุกคนทุกคนครับผมนะครับ
อิสมาอยู่ทะเลทรายสหรา
วันนี้ ดูวัวเกตประกวดครับทุกตัวครับผมพี่น้องครับเดี๋ยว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 
ชีวิตเราเศร้าระทมคมเธอ
ตากล้องบ่มีครับตากล้องบ่มี
ทุกวันคืนไม่มีวันจะเดือดหายเพียงเธอรักของพี่มากลำกลายสุดเสียดายไม่ชอบชาวบ้าไฟ
อ่า เอาประมาณนี้
ใจเอ๋ยใจของเจ้าจังแปลดี
ต้องเปิดเพลงไว้ให้เพื่อนพร้อม
พี่เคยเตือนเจ้าแล้วจำได้มา ว่าคนดีของพี่อย่าเปลี่ยนใจ
โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมัน
ก่อนพี่ไปซาอุดิอาระเบียเสียใจดีเมียโตเป็นเมียเพื่อนเสียดายเกินให้เจ้าผัวได้ส่งมา บอกแล้วนะให้เจ้าใจเป็นทั้งนั้นสงเอาใจมาใจก็เลยให้เขาใส่เขาเอาเงินแล้วยังเอาเมียของพี่แค่นี้เลยที่น้องเมียใครสร้างปินใจโลดเป็นทั้งเรื่องเมียมาสร้างมาตายซ้ำสา เพราะหากิน ผู้หญิ ขอโทษขอโทษฉันไม่รู้ครับผมครับเดี๋ยวไปช่วงใหม่ครับผมครับในช่วงสามชาโชคดี แต่พอมารู้ว่าเป็นแฟนเขาจะเป็นแฟนเราไปได้ยังไงเจ้าของเขามีเขาก็ต้องเสียใจจะเป็นได้ยังไงของให้ของมันเลยฉันต้องขอเรียก ฉันต้องขอลาไปน้ำตาร่วงขอรักคนตัวเป็นห่วงกว่าใครเป็นคนไม่ดีถ้ารักพี่ต่อไปต้องตัดสินใจแยกทางรัก
น้อง ปีใหม่ครับ รุ่นฟันน้ำนม
อย่าเครียดเลยนะเธอจ๋าอย่าพูดขอโทษขอโทษอย่าโกรธเลยนะไม่คิดจะแย่งสามีถึงมาหรือเสียเธอว่ามันเป็นเวรกรรมที่เราเคยทำร่วมกันชาติก่อนตอนนี้คงย้อนมาหาเรานานเอาโหสิกรรมมาทางเธอและฉันผัวคนเดียวกันอย่าได้เจออีกเลยเอาผัวของเธอเกินไปเสียเธอ
มือละ
เอาผัวของเธอคือไปเสียเธอเรื่องราวที่เกิดหรือมันเธอผู้หญิงด้วยกันเห็นเหลือใจจังเลยได้คนละที่เคยตั้งซอยทีระวังหน่อยนะเขาเจ้าชู้มาจะต้องลำบากมากไปกว่านี้ต้องทำให้ได้มาใจสามีระวังชายคนละดี
หาหกรอบพี่น้อง นะครับ
จะทำซ้ำรอย เป็นผัวน้อยเกินมารยายเลยพี่กับผมโมนี่นี่บ่มีไปดอกโยพาบ่รอกนอพันหัวเธอเต็มใจบ่อยากเป็นโรคไข้ ให้คุยกันเย็น น้องดี พิเศษสำหรับท่านนายกครับผมครับพระสาวใส่ดี เห็นเธอนุ่งกางเกงยีนจนกว่าเห็นตอนสิ้นปิ่นออกมาเป็นหลอกส่วนมนแล้วก็สวดจุนพูนคนละก็มานุ่งเป็นตานาสุดเทโนออกกางเกงระฟริสจนเต็มของอายแต่ยืนแต่มอง
มา มา หยุด มือนี่ ออกกล้องแล้วก็นิ่งไปเลย อายืนสวยครับ น้องปีใหม่และน้องโรเซ่ครับผมพี่น้อง
อารมณ์บาดใจ ที่ห้องอย่างดีน้องลาบอกไอ้เธอนาสิซื้อมาให้มาไอ้
อ่ะ สวยยืนสวย
ใส่แล้วไอ้ยังมันขนาดมันสิจักกี่บ้าสิซื้อให้สามไว้
เออ โรเซ่โรเซ่ โรเซ่นี่โรเซ่
ไม่ว่า ผมไม่อยากให้เอาที่ใจรู้ได้ตลอดก็
ต้องฝึกอยู่สิพี่น้องมือละ
ถ้าเป็นโบ
อ่าสองสามรอบ
เป็นโบ ใจก็งามเห็นเป็นได้เป็นเห็นสุดที่นอนให้ห้อง
อ่าอ่า บ่แมนมือละหก หกรอบ นะครับหาหกรอบ
ห้องมีคนพังแล้วไปอันนี้จังสีมีแล้วไปนอสอดพอต่อเออสุดคุณ
นิ่งๆ เออตัวนี้มาได้ตัวนี้
ป่านสมลงหินหากบอกมีกางเกงที่สิซ้ำให้
โรเซ่ลง อ่าดินโดน
นอนมาดีมาสาวใส่ยิงอายบ่ได้อ่านเขียนแต่สิมัน
อันนี้นิ่งดีครับ นี่คือ
รอตาบ่รู้ก็สิว่าตายซา
อ่า เกียรติประกวดพี่น้องวัวพันธุ์แท้เลือดร้อย
พันบ่อยากก็สิว่าลงตา
นะครับพี่น้อง
ใส่ชูโยโยนโอลาหากบ่ได้ดอกลาบ่อายมาเอ็ดเอละปุงเต
น้องปีใหม่อายุ สิบเอ็ดเดือนกว่าสี่สี่ครบปีแล้วครับ เป็นออกวันที่หนึ่งมกราคมปีปีปีน้ำเฮา
ปงปง ตาเรตาฟ้ากับบ่ยานดอกลาอามาทาใส่จาน
นะครับจะครบปีนี้ โรเซ่ สิบเก้าเดือน
ยามโยกยาย
นะครับพี่น้อง
โยกยาย
เป็นสัตว์หลายเที่ยแล้วแต่ว่า
เห็นยังเห็นฉัน ใจมันหนักในสวงอยากคงหา
ต้องเอ่อเอาไว้ทะย่างประกวดก่อน
นอน
เนาะพี่น้อง
อยากได้ดีอยากได้นอนในห้อง
คุยผู้ถือกล้องครับอาศัยกล้องตั้งนะครับพี่น้องเบิ่งเอา
ไว้ในห้อง
กันแล้วกันฝากกับพี่น้องไว้กันแล้วกันครับเอ็น
เป็นรวมพรอยากสุดเดือดอ่อนตะละละบังไว้เด้อ
เอ็นซีฟาร์มนันทิชาฟาร์ม เนาะพี่น้องเนาะ นะครับเบื้องป้ายผู้น่ะของสามจูมฟาร์ม
พอแล้ว พอแล้วคนกำลังฉันท่าน้ำจนฟังในตา
นะครับ วัวเลือดร้อย เอ่อปลูกฝึกสมาธิแล้วก็สิปลูก
มักสา
เอ่ออาบน้ำให้เพื่อน
วใส่ ดี
นะพี่น้อง อ่ะ ยังไม่ได้เลยนี่ นะ โอเคเป็นยังไง
มักได้เนาะผู้ใส่สมยิน มักดีมักสาวใส่ยินอายบ่ได้อ่านเขียนแต่สิมันรอตาบ่เด้อกะสิว่าตายซากพันบ่อยากกะสิว่าลงตา ใส่ทูอยู่อยู่โนลาหากบ่ได้ดอกลาเพราะอายมาเจ็บไปแล้วคุณเต้ กูปงเตตาเรตาฟ้าแต่บ่อยากดอกลาอามาทาใส่ใจ ยามโยกยายโยกยายเบียดแค่นี้เลยฉันแต่มันหนักในสูงอยากหวังหาน้ำนอนอยากให้ดีอยากได้นอนในห้องโอ้ยในห้องเป็นเป็นรวมบอลอยากสุดเดือดอ่อนตอนลงไปดึงกินหอดแล้วหอดแล้วคนคำดังฉันท่าห้ามจนฟังในตา มัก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 สาวใส่ยินดี สามชาติกันต่อครับ ครับผมและฉันให้นะครับ และเอียงมาเป็นกระสาว ประทับใจหลายริมฝีปากบางบางพูดกับดีกับปีคนแล้วทางจะเดินลงทางเอวบางเบิกคืนใส่ดื่มปืนอีกใจกันจดจ่อ ดับลำรอรอพอวุ่นวายสามสูตรยังบ้ามีน้องเอาคนใหม่มาย้อนพอกินรถลูกสิบคนไผ่เสียวทั้งเมียเท่าว่าเอางานอยู่บ้านเพื่อนพ หาเงินให้ใส่หมดทางไทยหมดความหวังเรื่องงานจ้างให้คนอื่นดูแลว่าแม่เสียงดังเพื่อนนางนั้นใจนะ ทั้งคุณเมาตัดคุณพี่เช็ดมือปู เอาเบี้ยพี่ที่จนตายเธอกูได้ทองดูบอกเขาเขากับพี่ดี พิญญากหรือเอาคนไม่มานอนเค้กมันเป็นเพียงความฝันหวานใจคำเขา รักเจ้าตั้งแต่เราพูดกัน รักษาผมสั้นตั้งแต่วันแรกคือแต่ความเป็นมันเป็นไปได้เองเอาอย่างนี้ไหมเออให้บอกเขาทำก่อนเรียกกับเขาเจ้าต้องเอาอีหลีอย่าให้ลืมเป็นไอยังมีลูกอ่อน เดี๋ยวเลยนะครับเป็นสีแน่นอนตกลงกันก่อนเจ้าที่ท้อนสมอนญาติบักเอ็นมันเป็นกำพาที่เกิดมาขาดไม่ยังพอ
แปลกว่ะ
ตกลงไม่เงินใครจะขอ
มัน มันออก
แม่นุ่นละอ่อนให้บอกขอทับก่อนนอนพันคอที่ลีบอกว่าสิป่าแม่มันบินเป็นของเจ้ากับผู้เดียว
นี่
หากมีสลือเกี้ยวเอาเขาโอ้อิลีเอชาย ให้เบื่อหน่าย เพียงแค่เขา ผู้สาวมือสองครับ สาวไม่ห่างลูกสี่ เดี๋ยวนี้มีบ่ละ ลืมใส่สันไม่ชื่อไปห่างจากชักเทตาเรานั่งนั่งนาอายุเอาไว้แล้วเกินสาวสองหน้าตาภาพภาพก็ที่ทำอิสรีเป็นกองเจ้าของเดิมไม่เคยฟังของก็ปล่อยให้น้องเมื่อไรในการ
เจ้าของคนเดิมปล่อยให้น้อง
เมื่อไรในการ
ใจมันจะเพียงไกลตามใจแล้วก็ดูว่าปันเพื่อไฟโกงไหลแรงหลาต่อไปปันก็พันลายดี
ครับยก
ไปห้างมหาเสน่ห์ได้กอดสาวนักเรียนต่อ
ว่า เออ นั่นแหละ
ไม่ห่างอย่างเจ้าเจ้ากว่าสาวนักเรียนมา โอ้น้องอายคือตา
แต่หนาวมากนี่เอายากพี่น้อง
น้องสันสาวไม่ห่างคนงามพันปีเคยมีแฟนหน้าตามาธรรมดาเราตื่นแล้วนางนั่นเองเคยแปลวเคยพรก็พอว่ามันเป็นตาหากไล่ห่างใจไว้ก็บ่ฟังได้น้องเอ่ยไอ้ของชื่อไม่ห่างคนไทย
ยากครับ
สบายใจบอกคือได้ใกล้ได้พูดได้คุยเต้าสวยๆเต้าหลุยหลุยแล้วโชว์ประตูเขาเลยเนาะเรียนถึงเป็นไม่ห่างแต่บ่ได้ห่างคือกันพอสงการกับคงมาพอคือพี่น้องก็เลยนิยมนิยมนิยมพี่แสนนิยม
อยากได้อยากยุ่งอยากลองอยากลองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างผู้สาวแบบคุณหนึ่งในล้านแสดงแก้วตาเรื่องนี้รักที่ผ่านมาผมเป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยห้องเอ๋ยผู้ว่าสาวแม่ฮักกามีดับดีดีอีนี่เดือปากสองปากการน้ำนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพอได้ถูกเจาะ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 อะเจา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 ะ สาวน้องนะครับโนเวสาวทั้งมันจ่าด้วยกัน เออจึงจากโดนมาไล่คนกันตามทางมันบ่ออกฟังเส้นตามันบ่ห่างละจังกระทอได้น้องพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห่างทะเล
อย่างไรยังต้นยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างผู้สาวตะคงคือดึงในลาแสดงเดียวตาถึงเรื่องราวที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
ต้องมือคู่หัวสาวแม่ห้างนางไม่ดังมีดีที่ดื้อสุขประการนั่นคือสิ่งดีๆต้องการก็คือจุดจอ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  เดี๋ยวเราแสดงได้ครับจะเป็นลูกก่อน เดิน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  เดิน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  เฮ้ยพี่จอเดินไงเดินไงเดินเดินไงเดินไงเดินเดินไงอย่ามาอะไรคนก็ตามสั่งมันบ่พังจังสร้างมันบ่ห่างจังทองนี้น้องเสียของชีวิต แล้วไม่ห่าง ขอบคุณทุกท่านใจครับผมครับขอบคุณสำหรับการได้รับการเพลง จะไหนป้าป้าครับผมครับสำหรับตอนนี้ มาเมื่อนี้ครับขอเสียงผู้สาวโสดดังๆนะครับ เจมสาว น้องนะครับครับผมครับ ผู้สาวบ้านกระโดดผู้ใดบ่มีผัวเนี่ยเชิญนะ อายุที่แรกแห่งที่มันครับผมครับคอยเป็นคอยไป เฮ้ยเฮ้ย
วันนี้พ่อเคยเลี้ยงไปได้พี่น้องได้หกรอบอ่าเดี๋ยวไปเบิ้งบัดนี้อาบน้ำให้เพื่อนครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขามา ทักทายกัน นะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว อาบน้ำให้เพื่อนก่อน นะครับ คืออาบน้ำกะอาจจะบ่ได้ช่วงนี้มันหนาหนาว กะสิ จัก อาทิตย์ละเทียสองเทีย มาพี่น้อง นี่ครับอาทิตย์ละเทียสองเทียไป
ลาน้องสาว ลาข้ามันใจจงว่าง อยาก
ชุบชุบน้องโรเซ่ครับ ตามปกติ สินิ่งกว่านี้หลายพี่น้องเมื่อนี้เพิ่น อาจสิ อากาศหนาวๆเนี่ยที่เพิ่นเพิ่นเป็นสัตว์ นะครับเพิ่นขึ้นบ่ยังไงพี่น้อง แล้วก็ เรื่องเล่าของ การเดินประกวดโรเซ่นี่ได้ ที่หนึ่ง นะครับได้รางวัลชนะเลิศอยู่ที่งานประกวด
เสียงตำรวจจวดจ้าครับผมครับในรอบนี้ลุยไปเลยครับเสนาอามาตย์ผู้อยู่ข้างล่าง
นาโพกุลัง ปีหน้าวันที่สิบแปดสิบเก้า เสียเริ่มไปประกวดระดับอำเภอแล้วเข้าระดับจังหวัดนะครับพี่น้องกสิมีไต่เต้าไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็น เกรดของงัว เลือดลอย นะครับหรือว่า งัวพันธุ์แท้พี่น้องครับผมอ่าเป็นไงเดี๋ยวเบิ่งกันเจ้าหน่อยพี่น้อง
สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผ่นอมีไปนอคนที่มาเป็นหัว
ไปน้ำนะ
มากับแฟนหรือมามากับผู้ยังบ่มีคู่หรือมามีคนจองที่เฝ้ามองมองแล้วมอง
ต้องอาบน้ำอย่างน้อยๆ กะช่วงนี้มันหนาวเนี่ยกะ
สงสัยมองจะหลงหอ
อาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อเพื่อความสะอาดพี่น้อง
เพราะอยากคนสดเวทีไปลงหา
แล้วงัวมันก็สิได้ ชินน้ำ
สาวฟังลำ
พี่น้อง
ขึ้นอยากขอเบอร์โทรโอมาโลแค่ละน้อใจ
เอาน้ำขึ้นบ่ไหล
เป็นสาวไทยก็บอกเคยคือออกหน้าเวทีไอเป็นกระตือกระตืออยากเบาน้ำเพิ่นที่ผู้สาว
ไปเปิดไฟพุ่นมา
คนงาม ผู้สอนหมวก อาวันช้ำผู้สาวพลังก็มีส่งแล้วบ่มีเป็นแล้วบ่อยากขอเบยทำรักพลังหรือบ่มีสิทธิ์ขอ
อ่ะ
ไปเจอเก็บเองเจ้า
อันนี้บ่ไหลเลย
ยามเศร้า พักวงอายสิมา หอดยามอายวัดวงอายสิแม่ได้บ่สาวให้ส่งยิ้มดอกแน่หรือเจ้าบ่แท้เลยผู้บ่าวมอ
มันต้องมีหมองใดหัว ได้ได้เปิดไว้บ่ล่ะ ยามมือจะหน่อย ครับพี่น้องครับผมอ่ะเดี๋ยว
ลา
น้ำบ่ไหล
ยอมใจสั่งผู้สาวพลังก็ต้องอายบ่มาหัวใจช้ำสาวพลังตัวอายบ่มามีภาษาอย่าเริ่มแฟนเสียผู้
ให้พี่น้องเบิ่ง อ่างัวจะหน่อย นะครับลักษณะอัตลักษณ์ของ งัว ของควาย
อาลาโอ้แฟนเสียเพิ่นยังคนมาดอกแค่โนสุที
นะครับสิคล้ายๆกันบ่ นะพี่น้องเนาะ โดดแล้วที่บ่ได้เลยสดทั้ง
อยากตัว
เอ่อ
เ
YouTube เนาะพี่น้องเนาะส่วนมากก็สิ
สาว
อ่าไล่สดไปทั้งเพจแน่เนาะพี่น้องเนาะฝากไว้กันแล้วกันฝากช่องเพจสมชายของสามจูมแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อพร้อมด้วยอ่าช่องฮักนะหมอลำ นะครับ พร้อมด้วยอ่าสมอ่าช่องเฟซกับสมชาย นะครับของสามจุมนะครับช่องเฟซนะพี่น้องนี่เบอร์นั้นน้ำนี่คือ น้องโรเซ่นะครับวัยสิบเก้าเดือน เนาะพี่น้องสิบเก้าเดือน นะครับ หุ่นห้างได้พี่น้องมึง แดงติดโบสนะครับสมัยงัว อ่าน้ำบานเฮาก็จะว่าเอออ่าติดโบสจังซี่นะพี่น้องแต่ว่าอันนี้คือ งัวเลือดลอยนะครับเพิ่นก็สิบ่ได้เน้นในเรื่องพวกนั้นนะครับเน้นในเรื่องเล่าของงัวก็คือนะครับความลึกนะครับพี่น้อง ความลึกความหนานะครับความอุดมสมบูรณ์นะครับเบิ่ง เบิ่งด้านด้านก้นคือจังอ่าบักเน่า อ่าผ่าเครื่อง <laughs> นะครับเนี่ยนี่ครับหางนะครับ เงาหางมึงพี่น้องนี่นี่คือส่วน อัตลักษณ์ของเพิ่นส่วนความงามนะครับนี่คือเกรดประกวดนะครับ นะครับถือว่าได้ เดินสนามหนึ่งได้รางวัลแล้ว เข้าที่หนึ่งแล้วครับสนามต่อไปจังหวัดคอยวากันรุ่นกันอันนี้ น้องปีใหม่นะครับ นี่ น้องปีใหม่นี่ ก็ไปจองในท้องด้วยกันพี่น้องนึงครับ ผูกสั่นเล็กน้อย ผูกผูกตามผู้ที่ผูกเจ้าซี่พิษพิษนะพี่น้องเพิ่นสิบ่ให้ผูกนะครับเหมือนเอ่อเวลาหามันดิ้นมันหยังมันสิมีโอกาสเอ่อเสือกรัดหรือว่าเฮ็ดให้อ่าบาดเจ็บ ได้นะพี่น้องเนาะนี่ครับต้องผูกสั้นกว่านี้ อ่าต้องผูกยาวกว่านี้นะครับพี่น้องนี่ครับน้องปีใหม่ครับผมยังไม่ทันได้เดินสนามครับผมพี่น้องเพิ่งไปฝึกโรงเรียนมาสามเดือนแล้วก็เริ่มมาฝึกเองนํนะครับพี่น้องอันนี้นะครับลึกหนา หนาหนาพี่น้องครับผมเบิ่งครับแข้งขา สิบเอ็ดเดือนกว่า นะครับสิครบอ่าปีวันที่หนึ่งนี่แหละครับพี่น้อง น้องปีใหม่นะครับไทยสวยๆนี่ก็งามพี่น้องครับผม อ่าฝากติดตามกันแล้วกันพี่น้องใน อ่า ฟาร์ม เอ็น เอ็น ซี ฟาร์ม นะครับอันนี้คือเตรียมพร้อมเดินประกวดด้านในมีพี่น้องนี่ด้านในนี่ก็คือ สิเป็น อ่าในเรื่องเล่าของ เอ่อพวกนี้ก็เดินสนามคือกันแต่ว่า ณตอนนี้เพิ่นท้องนะพี่น้องแม่นี่สิคลอดวันที่กำหนดก็คือวันที่สามแต่ว่าผมว่าน่าสิก่อน นะครับ แม่กำไรนะครับนี่นี่ลูกลูกสาวเพิ่น นะครับอันนี้ก็ ผสมแล้วพี่น้องครับ ผสมไว้ครับผมพี่อ่างัวพี่น้องตัวนี้สิบเจ็ด สิบแปดเดือนนะครับ ก่อนกันกับโรเซ่ อยู่ อ่า เดือน นิดๆนะพี่น้องเนาะอันนี้มัน นุ่มตุ้มแล้วครับพี่น้องนุ่มไข่แล้ว นะครับใกล้แล้ว น้องอ่าแม่กำไล โรเซ่นะครับพี่น้องเอาฝากไว้กับพี่กับน้องสุขุสุขคนกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเขามาพันมากาทักทายซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับโดนๆที่นั่นๆข้างสิได้ไล่สดบ่ว่าสิเป็นเรื่องไล่ของหมอลองหมอลำก็ดีไล่อ่าทั้งสัตว์เลี้ยงของเฮาก็ดีเนาะพี่น้องเนาะนี่คือนะครับชีวิตประจำวันของผู้ขาสมชายของสามจุ่มพี่น้องนี่ก็จะมีตุนอันนี้คือลูกของ เอ่อกำไลนะครับ ถือว่า นะครับเนื้อหนังกำลังเพิ่มอันนี้ต้องเอามาบีดใหม่มาพัฒนาปรับปรุงในสายพันธุ์เพิ่นขึ้นมาเพื่อเสียเพิ่นใหญ่แบบจังสี่พี่น้องครับผมอันนี้ก็ค่อยหัดไปครับถือว่า เป็นฟาร์มน้อยๆนะครับที่กำลังอยากเฮ็ด อ่าขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะด้วยใจรักอ่าพี่น้องมีความสุขกันทุกคนทุกคนครับผมขอบคุณกันแล้วกันขอบคุณที่ผ่านมาแวะเวียนเยี่ยมยามถามข่าวนะครับขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะครับฝากไว้กันแล้วกัน เอ็น เอ็น ซี Farm หรือว่าของสามจุมฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะนะครับอยู่ดีมีแห่งทุกท่านครับผมสวัสดีครับ